พบรายงานสุดปั่น alterego หนึ่งวันขายได้แผ่นเดียวในเกาหลีใต้ เรียกว่ากลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์ หลังจากบัญชี Twitter Korean Sale underscore ที ดับเบิลยู ที ได้รายงานยอดขายอัลบั้ม alterego ของลิซ่าและลิสามโนบาล ที่ประเทศเกาหลีใต้ เป็นข้อมูลจาก Hanteo Chart ซึ่งเป็นระบบนับยอดขายอัลบั้มเพลงในเกาหลีใต้ โดยได้ระบุว่ายอดขาย First Full Album ของลิซ่าใน ห้า วันแรกมีดังต่อไปนี้ วันที่ หนึ่ง อัลบั้มขายได้ สามหมื่นสี่ร้อย แผ่น วันที่ สอง ขายได้เพียง หนึ่ง แผ่น วันที่ สาม อัลบั้มขายได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก แผ่น วันที่ สี่ อัลบั้มขายได้ หนึ่งร้อย แผ่น และวันที่ ห้า อัลบั้มขายได้ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แผ่น รวมยอดขายทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แผ่นใน ห้า วัน ทั้งนี้ถือเป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่ง เมื่อพบว่ายอดขายในวันที่ สอง สาม และ สี่ นั้นตกต่ำมาก ซึ่งคาดว่าอาจเกิดข้อผิดพลาดในการรายงาน ปัญหาด้านสต็อกสินค้า หรือรูปแบบการขายที่ผิดปกติ โดยลิซ่าได้ปล่อยอัลบั้ม alterego กับค่าย LLOUD ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยล่าสุดรายงานข้อมูลดังกล่าวก็ยังไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใด ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านของ madisonbeer นักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดังชาวอเมริกัน เธอเป็นที่รู้จักจากเพลงป๊อปที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ และมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น เธอได้เผยว่ารู้สึกว่าอัลบั้ม alterego ของลิซ่าถูกกลั่นแกล้ง และไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร เธอจึงออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องและสนับสนุนลิซ่าดังนี้ นี่มันเรื่องเดิมๆอีกแล้ว อัลบั้มของผู้หญิงอีกคนถูกมองข้ามและโดนกลั่นแกล้ง มันน่าขำและน่าสมเพชจริงๆ ที่เห็นคนพยายามทำลายเธอขนาดนี้ ฉันทึ่งกับงานโปรดักชั่นและภาพลักษณ์ที่เธอสร้างสรรค์ขึ้นมา เธอสมควรได้รับความสำเร็จทั้งหมด ฉันรักลิซ่ามาก ฉันหวังว่าพวกเขาจะเรียนรู้ที่จะรักและใจดีกับเธอในอนาคต และนี่คือทั้งหมดของรายละเอียดในคลิปข่าวนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ